ผู้สาประตูเป็นกำพลปฐมอัคกุลกองหลังสี่คนนะครับมีจิรวัฒน์ทองแสงพาวโจทานเข็มดีชัยจารุนงคามเอเวอร์ตันกรคาเวส มาโนเอลทอมเบียนแล้วก็นิติพงษ์เสรานนท์นะครับกองกลางมีธิติพันธ์พ่วงจันทร์
สัญญาณในสนามพร้อมแล้วครับ เริ่ม battle ครับ อำนาจจะอยู่ที่เขาเลยนะครับ เดินเข้ามาหาตัวแล้วครับ เนี่ยครับยกเลยไปเหลืองแล้วถ้าเป็นแบบนี้ครับโดนครับใบแดงครับ
ครับอืม โอ้โห
คือในสนามเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นเหมือนที่เราเห็นแต่ว่า
ครับ อืม
ทาง วี อาร์ คงจะมองจังหวะที่มองไงแล้วมีโอกาสที่ผู้ตัดสินในสนามได้ดูอยู่แล้วครับ
ใช่ครับนี่ครับ คือบอลเนี่ยออกไปแล้ว
ได้ฟรีคิกครับอยู่ที่บอลใกล้ๆครับเป็นซาฟาวี ซ้ายเหวี่ยงเข้ามาได้มงก็ไปตรงตัวของนาฟอร์เคสการ์ด จะออกบอลเร็วนะครับ เห็นขว้างด้านข้างมา ชาวัตมาที่นิติพงศ์ดึงหลบมา
สูงสูงหนาหนาใหญ่ๆไปอยู่ในกระจุกตรงเสาแรกตรงนั้นนะครับ พวกแบงคอกเองก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
ซาฟาวีเปิดไปจุดนั้นแล้วก็โอ้โห
โอ้โห
มาได้เสยด้วยนะครับแล้วเป็นจาเฟลเจนเซ่นด้วย เรากลับมาติดตามเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อนะครับห้าทีสุดท้ายแล้วนะครับไปโดนทดเวลา เฮเบอร์ตี้หนีได้หนึ่งเฮเบอร์ตี้ให้ต่อมาที่รุ่งรัฐเริ่มเจาะตอนนี้เป็นหลักแล้วนะครับหักคัดแบ็กกลับมาย้อนเฮเบอร์ตี้แต่งเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ก็ยังไม่เต็มโจทันมงสกัดออกหลังไม่ได้ครับ
ไว้ได้ก่อนนะครับโจนาธาน นี่ครับพาหลอกมาแล้วครับแต่ตัวที่ลอยคอย support นี่ก็สองตัวบล็อกคำพลเองก็ ยังถือว่ายังไม่ยากเท่าไหร่ครับ
เข้ามาแดเลเอาแล้วก็โอ้โหเช็ดตรงนี้สวยเลยครับ เอ็ดวาซี่ เปิดข้ามมาให้กับแดเลยังเจอตั้นสกัดไว้ก่อนแล้วแดเลของซ้ายซัดลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
เกือบไปเหมือนกันครับยังตรงตัวของทางฟอร์เคสการ์ด ต่อมาปกเกล้า ข้ามมาเฮบาตี้ เฮบาตี้ไหลให้วันเดอร์มาตรงนี้มีจังหวะช็อตสกัดครับ สินยังไม่ว่าอะไรนะครับตรงนี้
โอ้โห ดูให้มาครับ สไลด์มา อืม โจนาธานครับกับวันเดอร์ ดูกันอีกทีครับ ใครแตะ
อืมวันเดอร์
อืมห้าสิบ ครับ
ถึงก่อนยังอ้าวเนี่ยครับถึงนิดนึงแล้วก็เจอเข้าสกัด
อืม
โฉอยู่ที่ วี อาร์ เลย
วี อาร์ ว่ายังไงแต่มีการเช็คแล้วครับ
เนี่ยครับ อาจจะให้ไปดูมองว่าสุดท้ายเนี่ยวันเดอร์ถึงบอลก่อนแน่แล้วถ้าไม่โดนโจฮานสกัด
โอ้ ครับ ทางวันเดอร์หลุยครับ โอ้โหน่าสนใจมากครับ
จริงๆวันดุยแทบจะไม่โดนบอลนะครับถ้าดูหลายรอบนะครับแต่มันกลายเป็นว่า
นี่ครับ
ถ้าไม่โดนบอลอาจจะไปได้ทันถ้าไม่โดนโจทานสกัดครับ
อืม
วี อาร์ ถึงส่งสัญญาณให้คุณพานุมาตรพาสโบไปดูด้วยตัวเองครับ
ครับ อืม
โอ้แต่ทุกครั้งที่มีการให้ไปดูภาพช้าคือทีมงาน วี อาร์ เห็นต่างนะครับแล้วทำเครื่องหมายให้เป็นจุดโทษครับ
โอ้โห โอ้โหอันนี้นี่ โอ้โหเทพีแห่งโชค <laughs> ไม่ได้อยู่ที่ Ratchaburi ครับ โอ้โหจังหวะ แต่ถ้าดูตาม วี อาร์ เนี่ยก็อยู่ที่ อาจจะมองว่าแตะถึงบอลก่อนนิดนึงนะครับ
สรุปแล้วมุมนี้ ให้สัญญาณเฮเบตี้ ถอย มุมไหนครับเลือกแบบไหน กัมพูชจ้องบอลเขม็งแล้วอัดลูกนี้โอ้โหก็ยังเด็ดขาดพอครับ หนึ่งศูนย์ ครับแบงคอกขึ้นนำในช่วงท้ายเกมจริงๆครับ
โอ้โห โอ้หนึ่งต่อศูนย์ในนาทีที่ช่วงทดเวลาแบบนี้ ดูครับ แล้วยิงไปถูกทางด้วยนะครับ แต่ด้วยความแรงครับเอาไม่อยู่จริงครับ โอ้ที่น่าสนใจ นี่คือโอกาสครั้งที่เจ็ดแล้วตรงกรอบครั้งเดียวครับ
สิริโชคโอ้โหดันมันไปเร่งจังหวะแล้วกลายเป็นจะโดนโต้กลับขึ้นมาครับแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันพอดีครับ
โอ้เป็นทางด้านของ Bangkok United นะครับบุกมาเอาชนะ Ratchaburi เอฟซีเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ